วันนี้น้องจะมามัดรวม 5 ร้านเกาเหลาเนื้อตุ๋นที่คัดมาแล้วทุกร้านว่าอร่อยเด็ด
ร้านแรก
เฮงชุนเสง
ตั้งอยู่บนถนนสุนทรโกษาแถวตลาดคลองเตย
เกาเหลาเนื้อหม้อไฟร้านนี้คืออร่อยมาก
น้องจะชอบเอ็น
ผ้าคีริ้วแล้วก็ลิ้นสั่งเนื้อน่องลายมาใส่เพิ่มของที่นี่นุ่มอร่อยดีงาม
และก็ เนื้อ น้ำจิ้มเนี่ยน้องจะปรุงเป็นพริกน้ำส้มแล้วก็พริกร้านที่
ป่น
2 พาทุกคนมาที่บิ๊กสุราชวังลุงสง่าอายุเกือบ
วัด
80 ปีแล้วแต่ยังแข็งแรงแล้วก็น่ารักสุดๆ ที่เด็ดของร้านนี้น้องขอยกให้ลิ้นวัวค่ะชิ้นใหญ่หนาแล้วก็นุ่มมากๆ
ค่ะ
นี่เลยจ้าจิ้มกินพร้อมกับพริกตำที่ทางร้านทำเองรสเขาจะออกเผ็ดเปรี้ยวสะใจดีงามสุดๆอย่างที่น้องว่าอร่อยมากคือเอ็นแก้วแบบชิ้นใหญ่เด้งๆเลย
รส อีก มา
ร้านที่ 3 เชลโภชนาอ่อนนุชปกติที่น้องไปเนี่ยจะชอบสั่งเกาเหลาเนื้อหม้อไฟหม้อนี้แบ่งกันกิน
อี
2-3 คนกำลังดี ที่นี่
ที่
item เด็ดต้องยกให้ไส้วัวเลยค่ะทำมาดีมากล้างสะอาดแถมยังนุ่มเปื่อยอร่อยสุดๆน้องจะชอบสั่งเส้นเล็กลวกมากินคู่กันด้วยเขาจะลวกในน้ำเนื้อร้านที่
ค่ะ น้อง ซึ่ง ร้าน
4 เสียเกาเหลาเนื้อวัวไร้เทียมทาน จะอยู่บนถนนบริพัตรแถว
อัน
MRT 3 ยอดร้านนี้เป็นร้านโปรดของป้าป้าน้องเลยบ่อยจนสนิทกับเจ้าของร้านแล้ว
รัก กิน
แนะนำไปก่อนเที่ยงนะคะ จะได้กินของครบทั้งเนื้อสดเปื่อยเอ็นตับไส้แล้วก็โกเบเนื้อสดเนี่ยเขาจะลวกมาแบบ
ทั้ง เนื้อ มีเดียม
น้ำซุปเนี่ยเรียกว่าน้อยแต่มากความหวานหอมรสเนื้อชัดท้ายด้วยร้านนายตอเนื้อตุ๋นวัชรพลร้านนี้น้องมากับพี่ๆกรรมการเชลชวนชิมอิงเล่าให้ฟังว่ากินมาตั้งแต่เด็กๆ
มี ปิด อืม พี่
สมัยที่ร้านอยู่ที่อนุสาวรีย์ไฟที่นี่เดือดแบบสะใจมากก็สามารถสั่งเนื้อสดต่างๆ
มอ เรา
มาจุ่มกินกับหม้อไฟได้ ที่น้องชอบเนี่ยจะมีเนื้อโกเบ
ที่
เนื้อตุ๋นแล้วก็เนื้อน่องลาย
ทั้งนุ่มเปื่อยอร่อยมากๆเลยทุกคน
คือกินแบบนี้ก็สนุกดีค่ะ สั่งมากินหลายๆ คนมาแชร์กันนี่จ้าอย่างเนื้อสดเขาก็อร่อยนะ
อืม
ไหนใครมีร้านเกาเหลาเนื้อเด็ดๆอีกแนะนำน้องได้นะจ๊ะ